การล็อก user นะครับ แล้วก็กลไกต่างๆนานาของทางเว็บนะซึ่งผมเคยพูดไปแล้ว ผมจะพูดอีกครั้งสำหรับคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะฟังไม่ทันนะครับ ยังไงก็ ช่วยเก็บคลิปเสียงเหล่านี้ไว้ด้วย เอาไว้ฟังไว้เตือนใจกันแล้วกันนะครับคำถามแรกเลยนะครับ ล็อกยังไงนะครับ ล็อกยังไง เว็บจะทำการส่งรายชื่อไปทางเว็บแม่นะครับ เพื่อทำการล็อก user เรานะครับ คือพวกนี้มันจะ ออกผลไม่ได้นะครับ เว็บที่เราเล่นเงินในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแค่เว็บ agent นะครับ มันเป็นเว็บตัวแทนนะครับ มันจะส่งรายชื่อเราไปแทนนะครับ ต่อให้เราเล่นกับเพื่อน <coughs> 2คนนะครับ ผลก็จะออกเหมือนกันหมดนะครับ จะกี่ร้อยร้อยเครื่องผลก็จะออกเหมือนกันนะครับ มันใช้วิธีการส่งรายชื่อไปนะครับ จับกินทีละ user นะครับ จัดการรายใหญ่ รายเล็ก ก่อนเสมอนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นรายใหญ่นะครับ มันจัดการหมดทุกตัวนะครับ ทุก user สำหรับการล็อก user นะครับ ก็จะล็อกแบบนี้นะครับ มันตบตาเรานะครับ ผลมันถึงออกเหมือนกันหมดทุก ID ทุกเครื่องนะครับ จริงๆแล้วเขาส่งรายชื่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการล็อก เดี๋ยวต่อไปผมจะพูดอีก ส่วนหนึ่งก็คือ มันรู้เบอร์เราได้ไงก็ตอนแรกเราเป็นคนสมัครเราก็เป็นคนกรอกเบอร์กรอกอะไรไปอยู่แล้วนะครับพวกนี้มันก็ จะโทรมาชักชวนเราว่ามีโบนัสนู่นโบนัสนี่นะครับ มันก็มีข้อมูลเราอยู่แล้วนะครับ เสียดายอะผมหาคลิป เสียงเก่าๆไม่ได้มันเยอะอะผมเลื่อนไปมันเจอมันไม่ค่อยเจอมันเยอะข้อความมันเยอะก็เลยผมก็เลยทำให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อันนี้สั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ dealer นะครับ dealer ไม่มีผลนะครับสำหรับออนไลน์นะครับ dealer คนแจกไพ่เนี่ยมันไม่มีผลเลยมันเป็นแค่ตัวละคร คุณเข้าใจไหมมันมีคนควบคุมไอ้ที่เราเห็นมันมองจออะไรนะแล้วมันก็จะบิดไพ่เปลี่ยนไพ่อะ มันไม่จำเป็นมันยากมันยุ่งยากตัวคนแจกอะที่ผมรู้มาจากวงในที่เขาบอกมานะคือมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเล่นเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมันก็มีหน้าที่แค่แจกไพ่นั่นแหละและไอ้ไพ่ที่มันเอาดึงออกมาน่ะมันเป็นไพ่พิเศษนะครับมันเป็นคอมพิวเตอร์ มันเป็นกินเขียวนะครับ มันเวลามันไปถูกับไอตัวสแกนสีแดงนั่นน่ะมันก็จะ พิมพ์ไพ่ออกมาเลยนะครับคุณเข้าใจยัง ถ้ามันแฟร์จริงมันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องสแกนอะไรนั่นหรอกมันวางที่โต๊ะมันก็เห็นแล้วนะครับ dealer ไม่มีผลต่อ ไพ่ในออนไลน์นะครับในออนไลน์เป็นการตัดต่อภาพมันเร็วคุณมองไม่ทันหรอกต่อให้มันเอาไพ่มาวางไว้เพื่อดูว่ามันแฟร์กับเราจริงๆแล้วมันบิดนะครับ สังเกตนะครับการล็อกของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คุณเล่น ไพ่ง่ายๆอย่างเช่นปิงปองเนี่ยแล้ววันเนี้ย คุณกะว่า มันปิงปองใช่ไหมแล้วคุณ ตามปิงปองไปแล้วอยู่ดีมันตัด คุณก็ต้องเล่นน้ำเงินตามหลักธรรมชาติของผู้เล่นนะครับพอน้ำเงินไม่ออกมันออกแดงคุณก็ทบน้ำเงินเพื่อให้มันออกเพราะเขาไพ่เริ่มต้นเป็นปิงปองถูกไหมและอยู่ดีๆนะมันก็เกิดมังกรตอนที่เราทบเงินได้แบบได้ยังไงทั้งที่ ไพ่ถ้ามันแฟร์นะไพ่ในขอดนั้นมันมี21สำรับมันจัดมาก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาเล่นแต่มันรู้ได้ไงว่า เราเล่นทบอยู่แล้วมันออกมังกรหนีเราเวลามันไหลเราไปตัดมันก็ไหลเวลาเราไหลทำไมมันตัดหนีเรานะ สังเกตได้เลยแล้วทำไมมันรู้ทำไมมันยั่วโมโหเราได้เช่นเราบอดมัน1เราป๊อก8มันป๊อก9เรา8หลังมัน9หลังนะครับนั่นแหละมันล็อกนะครับมันรู้นะมันมีคนคุมมันกินเราคนเดียวก็ได้คนที่มาแทงฝั่งเดียวกับเราก็เสียไปด้วยนะครับ กินคุณ10ไม้คุณก็หมดแล้ว100มันกินคุณ2ตามันก็หมดแล้วคนอื่นมันก็หันไปเล่นงานวนวนวนไปจนหมดนะครับ มันเป็นการตัดต่อของภาพนะครับมันมีจอคอยคุมนะครับ support อีกทีหนึ่งนะครับแล้วมี AI อีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องบาคาร่านะครับนี่แหละการโกงของมันนะครับส่วน dealer ที่มีผลต่อไพ่คือเว็บที่เป็นขอโทษนะไม่ใช่เว็บก็คือเป็นบ่อนจริงๆนะครับนั่นแหละแล้วมันก็จะมีหน้าม้าคอยไปแทงอีกฝั่งหนึ่งให้เต็มวงเงินนะครับทีนี้คนเล่นจริงๆมันก็อาจจะไปแทงน้ำเงินก็ไม่ได้เงี้ยก็ต้องจำใจไปแทงแดงเงี้ยใช่ปะ ก็เสียไอ้เงินที่หน้าม้าแทงมามันก็อยู่กับบ่อนอยู่แล้วนะครับไอ้ dealer มันใช้เล็บมือเกี่ยวไพ่ใบที่2ลงมานะครับ มันก็อาจจะมีตีแผ่บ้างใน YouTube นะไอ้ตรงเนี้ยมันก็ใช้วิธีนั้นแหละมันถูกฝึกมาอย่างดีนะครับ dealer เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอา คนแบบงูปลามาแจกนะมันไม่ใช่นะครับแต่สำหรับบ่อนจริงนะครับ สำหรับเกมกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นหวย ฟุตบอล นะครับมันล็อกไม่ได้นะครับมันล็อกไม่ได้แต่ว่าเขามีแต้มต่อนะครับก็คือน้ำนี่แหละก็ ต่อ ลูกครึ่งลูกควบอะไรเงี้ยพวกคนที่เล่นบอลก็จะรู้อยู่แล้วล่ะคือเขาต่อยังไงให้เราเสียเปรียบนะครับได้เราก็ได้ไม่เต็มเสียเราก็เสียเต็มนะครับมันล็อกไม่ได้นะครับ และบาคาร่านะครับผมจะพูดเรื่องบาคาร่านะครับบาคาร่าเนี่ยเขาก็ล็อก เราไม่ได้นะครับที่เราเล่นตัวแทนเนี่ยไอ้พวกตัวแทนเนี่ยเป็นเอเย่นที่เราเติมไปเล่นผ่านเว็บเนี่ยคือไอ้เว็บที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นตัวแทนเข้าใจว่าเป็นตัวแทนเหมือนเซลล์อะหาลูกค้าให้กับ เว็บแม่ที่มันไปเช่าเซิร์ฟเวอร์มาเข้าใจยัง มันออกผลไม่ได้นะครับไอตัวออกผลจริงๆมันคือเซิร์ฟเวอร์ใหญ่นะครับที่มันไปเช่ามานี่แหละแต่ว่ามันใช้วิธีส่งรายชื่อ IP รหัสพวกนี้เข้าไปในผ่านรหัสล็อกนะครับเข้าใจยังมันจะลากได้เราจะส่งไปนะครับแต่ถ้าเกิดเว็บ แม่เนี่ยมันยังแบบยังไม่อ่านยังไม่อะไรเงี้ยมันก็เราก็ยังมีได้เสียไปนะครับมันก็ยังไม่เสียแบบ10ตาติด20ตาติดหรือแบบทบยังไงก็เสียมันยังไม่ใช่การล็อก 100% นะครับมันก็จะเป็นแบบ ตามผลที่มันตั้งไว้นั่นแหละ อย่างเช่นว่า เรามีความคิดว่าเราอยากเปลี่ยนเว็บเล่นใช่ไหม มันไม่มีผลนะครับ ผมยกตัวอย่างชื่อเว็บนะครับเว็บหนึ่งแล้วกันเป็นเว็บ เว็บกอไก่นะครับ A กับ B ไปเช่าเว็บกอไก่นะครับ ซึ่งผลบาคาร่าออกเหมือนกันทั้ง A และ B นะครับ คุณเคยเล่นเว็บ A และคุณคิดว่าแม่งเสียอย่างเดียวเลยเว็บย้ายเว็บและสมัครใหม่ไปเล่นเว็บ B แต่เว็บ B ก็มี สัญญาณของ เว็บกอไก่นะครับ เว็บกอไก่นั้นก็จะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับ มันเหมือนกันนะครับ ข้อมูลมันเชื่อมโยงถึงกัน ต่อให้คุณเปลี่ยนเป็นร้อยร้อยเว็บ มันก็เหมือนเดิม ต่อให้คุณไปเอา ID ญาติพี่น้องของคุณมาสมัคร มันก็จะเข้าล็อกเดิมนะครับ ซึ่งมันมีการตั้งอัตราแพ้ชนะไว้อยู่แล้วนะครับ ตั้งอัตราจ่ายนะครับ ส่วนสล็อตสล็อตนี่ก็คือการซื้อระบบมาคุมเองก็คือมีการตั้งจ่าย เช่นมีลูกค้าในเว็บ 5,000 คน วันนี้สุ่มขึ้นมา 500 คนให้จ่ายคืน 20%นะครับ จะไม่เกิน 20%ของทุนที่เติมเข้ามา ผมเข้าใจไหมทุนของเติมที่มานะเติมมานะครับ มันจะไม่เกินนี้หรอก เพราะว่า มันต้องคุณเติมมา1,000เขาตั้งใจให้คุณ 20%คุณได้ 4,000สมมตินะผมตั้งใจว่า 4,000นะอาจจะ200%เนี้ย 4,000คุณก็จะได้ไม่เกินนี้พอคุณเล่นเสียลง drop ลงมา มันก็จะกลับขึ้นมา ไม่เกิน 4,000 แน่นอนสักพักสุดท้ายคุณก็ต้องถอนนะครับ แล้วอีก 4,500 คนเนี่ยก็จะโดนตั้งกิน 80%นะครับ ก็คือกิน 800 จ่าย 200 อย่างนี้นะครับ เว็บไม่ขาดทุนครับเขาเรียกว่าผลรวมของเว็บนะครับ รูเล็ตแบ็กแจ็คพวกเกมวงล้ออะไรพวกนี้เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดนะรูเล็ตก็เป็นการตัดต่อภาพนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมาให้ลูกไปตกตรงนี้ให้มันซับซ้อนนะมันตัดภาพมันง่ายกว่านะครับ จริงๆอ่ะ เราคิดว่าเราออนไลน์จริงๆเราไม่ได้ออนไลน์นะครับ เราเล่นตัวตัวกับมันนะ ถ้าเป็นรายใหญ่จริงๆนะเขาอาจจะลากมาในห้องที่เป็นลิงก์ที่พิเศษที่มีเฉพาะเรากับเขามาเล่นนะครับ มันรูเล็ตนะสังเกตง่ายๆเลยครับเวลาคุณเล่น 17มันจะออกใกล้ๆเรา 14เงี้ยออกใกล้ๆเราอ่ะเข้าใจไหมแล้วเราไปเล่นมันก็ออกตาหน้าอย่างเงี้ยนั่นแหละใช่แล้วครับมันเขาล็อกเราเขายั่วโมโหเราเขาจิตวิทยากับเรานะครับ คุณอย่าคิดว่ามันไม่มีใครดูเรามีนะครับ ส่วน ไฮโลก็เหมือนกันครับ ตัดภาพง่ายสุดครับ ไม่ต้องมาพลิกลงพลิกลูกอะไรวุ่นวายนะครับ ใช้การตัดภาพ มันมี CGI ของมันนะ คุณเติมเท่าไหร่ ยอดเท่าไหร่ อะไรยังไง แบบไหนหมุนเวียนเท่าไหร่เว็บรู้หมดนะครับ มันก็จะแบ่งแยกเช่นเติม100ถึง1,000ก็จะเป็นรายเล็กนะครับ ก็อยู่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็คืออาจจะให้ AI คุมไว้ ส่วนเติม 1,000 ไปจนถึง 10,000 ก็อาจจะเป็นระดับกลางนะครับ ก็ให้ AI คุมไว้นะครับ แล้วก็ หมื่นถึงแสนก็อาจจะเป็นรายใหญ่ถึงหลักล้านนะครับ ก็อาจจะมีแอดมินคอยดูไว้นะครับ เขาจะแบ่งเป็นโซนมีตารางของมันนะครับ ส่วนไอ้รายเล็กที่มันเติมหลักร้อยถึงพันอย่างเงี้ย มันดีดตัวขึ้นมาได้ เดือนหนึ่งหลายหมื่นอย่างเงี้ยเขาก็กลับมาจัดการคุณได้เหมือนกันนะครับเขาก็สนใจทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ว่ามานั่งดูทุกคนมันไม่ไหวมันเยอะนะมันก็มี AI มาช่วยด้วยที่ผมทำนะก็จะมีตารางนะครับ user ใหม่เข้ามาจะเป็นสีฟ้านะครับพอเข้าออกเข้าออก 4-5 ครั้งมันจะกลายเป็นสีดำนะครับรายใหญ่จะเป็นสีแดงนะครับก็แบ่งกันอย่างนี้ มีระบบหลังบ้านนะครับรู้นะครับว่าคุณเล่นที่ไหนนะครับเขตอะไร เล่นเวลาไหนนะครับมันจดบันทึกไว้หมดนะครับคุณเล่นเกมอะไรเล่นแบบไหนทบไหมเดินเงินแบบไหนมันบันทึกหมดนะครับแล้วมันก็จะมาออกตรงข้ามกับที่คุณเล่นนะครับ ประมาณนี้ถูกไหมที่ผมพูดแหละมันก็จะประมาณนี้มันมีโปรแกรม bet เวลา ตาเนี้ยคนที่คุมห้องเนี้ยมันคุมไม่ไหวคนมันเล่นเยอะอย่างเงี้ยมันคุมไม่ไหวใช่ไหมมันอาจจะแบบ รู้ว่ามันเสียอย่างเงี้ยมันก็จะมีโปรแกรม bet เข้ามาสุ่มบางทีมันจะออกปอกก้าตาเนี้ยคุณมั่นใจมันยังไงก็น้ำเงินเนี้ยมันจะทำให้คุณกดไม่ติดนะครับแล้วตาต่อไปคุณก็เสียคุณลงแล้วก็เสียนะมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีหลายโปรแกรมซ้อนซ้อนกันมานะครับพวกนี้ไม่ได้ซื้อมาทีเดียวนะครับมันเช่านะครับทุกระบบมันเช่าหมดจะเป็น auto เป็นอะไรเงี้ยเช่าส่วนแอดมินที่คุณไปด่ามันตามไลน์นะมันไม่เกี่ยวมันล็อกเราไม่ได้นะครับมันมีฝ่ายล็อกฝ่ายการเงินมันแบ่งเป็นสัดส่วนของมันอย่างนี้นะครับ เข้าใจไหม ก็ผมสรุปได้เลยว่าคืออย่าไปเล่นมันโกงนะครับ